คู่ร้ายแสนรัก บทที่ 40 แม้ฝีปากอี้หยางจะร้ายกาจราวกับอาบยาพิษ แต่เขาก็ทำดีกับเธอมาก และความดีเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ซางหลินรู้สึกอึดอัดคับข้องใจเหมือนในอดีต ซางหลินสามารถเชื่อมั่นได้ว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดล้วนออกมาจากใจ ยามได้รับจึงรู้สึกสุขล้น พวกเขาจะนอนพิงกันในยามค่ำคืนเพื่ออ่านหนังสือ สิ่งที่อี้หยางอ่านส่วนใหญ่เป็นฎีกาหรือไม่ก็สารลับ ตัวหนังสือเล็กๆถี่ยิบ อ่านแล้วน่าเวียนหัว เทียบกับสารพัดตำราของอี้หยาง หนังสือของซางหลินนับว่ามีความหลากหลายกว่ามาก ตอนใฝ่เรียนก็อ่านตำราบันทึกประวัติศาสตร์และแผนที่ ยามอารมณ์ไม่ดีก็อ่านบทสนทนาสนุกสนานเพื่อเพิ่มอรรถรส เธอสั่งให้รู่หัวนำขนมหวานถาดใหญ่มาวางไว้ใกล้มือ อ่านไปพลางกินไปพลาง ราวกับกำลังพักผ่อนในวันหยุด อี้หยางอ่านบรรทัดสุดท้ายจบแล้ว ก็หันมามองซางหลิน ทันได้เห็นแววตาจริงจังของหญิงสาว มันสุกสกาว ราวกับพบเนื้อหาที่น่าสนใจ ริมฝีปากอมชมพูอวบอิ่ม ขยับยกเป็นรอยยิ้มอย่างเปี่ยมสุข เขาบังเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาในฉับพลัน อาศัยจังหวะที่เธอไม่รู้ตัว ขยับเข้าไปลิ้มลอง ราวกับหนุ่มน้อยที่เพิ่งเคยพอดรัก ปัญหาหลักเพียงข้อเดียวก็คือดำเนินกิจกรรมบนเตียงอย่างประณีตจับใจ ครั้นจูบสุดท้ายมาถึง ส่วนใหญ่ก็กลับไปอ่านหนังสือต่อไม่ไหวเสียแล้ว พวกเขาก็ตื่นแต่เช้าตรู่ไปเก็บน้ำค้างในอุทยาน นี่คือความฝันที่ซางหลินอยากทำมานาน เป็นเพราะก่อนหน้านี้เคยอ่านเจอว่าคนโบราณใช้น้ำค้างเพื่อชงชา ความสำราญชั้นสูงเช่นนั้น ให้อรรถรสน่ารื่นรมย์เหลือจะกล่าว ทว่าสังคมในยุคปัจจุบันมีแต่มลพิษ ซางหลินกลัวว่าหากดื่มน้ำค้างเข้าไป คงลุกจากเตียงไม่ไหว จึงไม่กล้าลองชิมมาก่อน แต่ตอนนี้ย้อนมาสู่ยุคโบราณ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ จึงหมายมั่นปั้นมือจะเสพสิ่งแห่งศาสตร์นี้สักรอบ ผลสุดท้ายกลับต้องผิดหวัง จะใช้น้ำค้างหรือน้ำแร่มาชงชา ก็หาได้มีความแตกต่างแม้แต่น้อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียหน้า ซางหลินจึงเอ่ยปากชื่นชม ชาดี ภายใต้สายตาหยอกเย้าของอี้หยาง จากนั้นก็กลับไปนอนชดเชยบนเตียงต่ออย่างรวดเร็ว อี้หยางชอบคัดอักษร เขาเขียนตัวอักษรข่ายซูได้อย่างสง่างาม ส่วนซางหลินนั้นฝึกคัดอักษรสิงซูมาตั้งแต่ชั้นประถม เส้นสายบางเบาดุจสายลมพลิ้วไหว อี้หยางตกตะลึงในความสามารถนี้ ผู้หญิงส่วนใหญ่ฝึกคัดอักษรข่ายซูกันทั้งสิ้น แต่เธอไม่เหมือนใคร เรียนเสียงซูว่าแปลกแล้ว แต่ยังเขียนได้ดีขนาดนี้ คนไม่รู้คงคิดว่าเป็นลายมือผู้ชาย ซางหลินยิ่งได้ใจ ใช่นะสิ อาจารย์ที่สอนคัดลายมือให้ฉัน มีสายตากว้างไกล รู้ดีว่าถึงฉันจะตัวเล็กบอบบาง แต่ในจิตใจก็ยังมีความกล้าหาญชาญชัยอยู่ ดูอักษรนี่สิ เหมาะกับฉันแค่ไหน ตัวเล็กบอบบาง อี้หยางอมยิ้ม ตัดคำว่าบอบบางออก คงจะเหมาะกับเธอมากกว่า แค่หนึ่งวินาที ซางหลินก็รู้ทัน คนชั่ว ถ้านายไม่ปากพล่อยจะตายหรือไง ตายสิ อี้หยางตอบอย่างจริงจัง นี่คือกระดูกสันหลังทั้งหมดที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้เชียวนะ แม้ว่าสุดท้ายจะมีบทปะทะคารมของสองผัวเมียเข้ามาในความสัมพันธ์บ้าง แต่ช่วงเวลาแบบนี้ก็เป็นความทรงจำที่มีค่าของซางหลิน ดังนั้นพอคิดย้อนกลับไป เธอก็รู้สึกใจหาย ความสุขอยู่ไม่นาน บุปผาบานแล้วโรยรา สวรรค์ประทานความสุขให้พวกเขาด้วยเวลาจำกัด มีเพียงยามสูญเสียถึงได้รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน เดือนห้า แคว้นเยียนทางตอนเหนือเกิดความวุ่นวาย วันหนึ่งของฤดูวสันต์ที่สายลมแผ่วพลิ้วเย็นสบาย อากาศสดใสมีชีวิตชีวา เฮ่อหลานข่าย ฮ่องเต้แห่งแคว้นเยียน นำเชื้อพระวงศ์เสด็จไปเยือนเขาเม่าซาน เพื่อล่าสัตว์หาความสำราญ เดิมทีเป็นเรื่องที่น่ารื่นรมย์ แต่สวรรค์กลับกำหนดให้ชีวิตฮ่องเต้เยียนไม่อาจหลุดพ้น คนชุดดำนับไม่ถ้วนโรยตัวจากฟากฟ้า ในเวลาที่ทรงประทับอยู่เพียงลำพัง กระบี่คมกริบพุ่งเข้ามา แต่ละกระบวนท่าล้วนเต็มไปด้วยปราณสังหาร เชื้อพระวงศ์เฮ่อหลานสืบสายเลือดส่วนหนึ่งมาจากชาวเผ่าเซียนเปย วินาทีแห่งความเป็นความตาย เฮ่อหลานข่าย ก็ไม่ได้ทำให้บรรพชนผิดหวัง พระองค์แสดงความกล้าหาญชาญศึกออกมาให้ประจักษ์สมกับที่เป็นชาวเผ่าเซียนเปย ภายในเวลาหนึ่งก้านธูปก่อนที่องครักษ์จะเข้ามาสมทบ ก็ทรงอาศัยกำลังของตนต้อนรับศัตรูนับไม่ถ้วน รอกระทั่งหน่วยอี่หลินหลางเข้ามาปิดชีพมือสังหารในตอนท้าย ฉลองพระองค์สีดำเนื้อหนา ก็อาบย้อมไปด้วยโลหิต จนมองไม่เห็นลวดลายอันวิจิตรบรรจง จากนั้นจึงเป็นหน้าที่ของหมอหลวงเข้ามาดูอาการ หมอหลวงทั้งสี่นำคณะแพทย์ตรวจรักษากันอย่างเต็มความสามารถ ในที่สุดก็ฉุดวิญญาณฝ่าบาทให้พ้นจากประตูนรกมาได้ มือสังหารเหล่านั้นไม่ได้ถูกตัดหัวไปเสียทั้งหมด หน่วยอี่หลินหลางจงใจเหลือรอดไว้หนึ่งคน เพื่อให้ฝ่าบาทได้ทรงไต่สวน และผลการสอบปากคำก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง มือสังหารยังไม่ทันพูดอะไร จดหมายที่ซุกซ่อนไว้กลับเผยเบาะแสออกมา นั่นเป็นจดหมายธรรมดาธรรมดาฉบับหนึ่ง จุดสังเกตเดียวก็คืออักษรสองสามตัวในนั้นต่างหากที่ไม่สอดคล้อง แคว้นเยียนกับแคว้นเว่ยแม้จะใช้อักษรชนิดเดียวกัน แต่รายละเอียดนั้นไม่เหมือนกันเสียทีเดียว การเขียนอักษรในบางจุดของสองแคว้นก็ต่างกัน จดหมายในตัวมือสังหารผู้นั้นเป็นลายมือของคนจากแคว้นเว่ย ชาวเยียนที่กำลังตื่นตระหนกต่างส่งเสียงดังเอ็ดอึง ชาวเว่ยเพียงไม่กี่คนเดินทางมาสังหารประมุขแห่งแคว้นเยียนถึงดินแดนที่ห่างไกลนับพันลี้ทำให้ผู้คนอดวิตกกังวลไม่ได้อำมาตย์เยียนแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาทว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการท้าทายอำนาจจากแคว้นเว่ย หลี่ปู้ซั่งซูกลาโหมใหญ่พันเอ่ยสำทับ
หรือคนแคว้นเว่ยพวกนั้นลืมไปแล้วว่าปีก่อน แคว้นเราได้ส่งองค์หญิงผู้ทรงค่าควรเมืองพระองค์หนึ่งไปให้ที่แคว้นเว่ยทำเช่นนี้หรือคิดจะตัดไมตรีระหว่างสองแคว้น
แน่นอนว่าเมื่อแคว้นเว่ยทราบข่าวนี้ย่อมตกตะลึง ต้าซือหม่าถึงขั้นเขียนจดหมายส่งให้อมาตย์เยียนด้วยตนเอง ความว่าทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องเข้าใจผิด ขอแคว้นเยียนอย่าได้กระทำการบุ่มบ่ามเป็นอันขาด ทุกฝ่ายควรนั่งลงดื่มชาสนทนากันเสียก่อน ทำให้เรื่องนี้กระจ่างจึงจะเป็นสิ่งสำคัญ กระนั้นจดหมายเพิ่งถูกส่งออกไปได้ไม่นาน แคว้นเว่ยก็บังเกิดความโกลาหลขึ้นมาบ้าง ตำบลเยียนเหมินแถบตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดไฟไหม้บ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือน ถูกเปลวไฟกลืนกิน ผู้คนบาดเจ็บล้มตายนับพัน เยียนเหมินเป็นตำบลสำคัญที่อยู่ริมแม่น้ำซุย มีทำเลที่ตั้งเป็นปราการป้องกันแคว้นเว่ย ครั้นเกิดเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ คนทั้งราชสำนักย่อมต้องคิดหนักเป็นธรรมดา ที่สำคัญ วันต่อมาหลังจากไฟมอด แม่ทัพที่ประจำการอยู่ในตำบลเยียนเหมินก็จับผู้ต้องสงสัยได้กลุ่มหนึ่ง หลังไต่สวนจึงพบว่าเป็นชาวเยียน ดังนั้นเรื่องนี้ย่อมเข้าใจได้ว่าเป็นการแก้แค้นของชาวแคว้นเยียน
ไม่มีหนังสือเดินทางข้ามแดนผ่านด่านมาได้ก็ถือว่าเป็นการลักลอบก่อนคนพวกนี้ปรากฏตัวด่านเยียนเหมือนก็เกิดไฟไหม้ผู้คนก็เลยเชื่อมโยงสองเหตุการณ์นี้เข้าด้วยกัน
อี้หยางโยนฎีกาในมือลงแล้วยิ้มเยือกเย็น
ฮั่วหงลงมือคราวนี้นับว่าไม่เลว
ซางหลินขมวดคิ้วมุ่น เป็นฝีมือฮั่วหงจริงๆ แค่ได้ยินข่าวฉันก็สงสัยเขาเป็นคนแรก เขาคิดจะทำอะไร
จะทำอะไรได้ใช้ประโยชน์จากแคว้นเยียนบีบให้ฉันลงจากบัลลังก์ แล้วก็ค่อยเข้ามานั่งแทนยังไงล่ะ
อี้หยางยิ้มเย็น
ตอนพวกเรามาถึงใหม่ๆ เขาก็คิดจะเล่นงานเฮ่อหลานซีให้ตาย เพื่อจุดชนวนให้แคว้นเยียนยกพลมากำจัดสีเช่อ อ้อมค้อมเสียใหญ่โต สุดท้ายก็เดินตามเส้นทางแรกอยู่ดี ย้ำคิดย้ำทำจริงๆ
ซางหลินพูดไม่ออก อี้หยางเคยเล่าว่าฮัวหงและฉีอ๋องเฮ่อหลานรุ่ยร่วมมือกันอย่างลับๆ เหตุการณ์คราวนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการแสดงละครฉากใหญ่ระหว่างเฮ่อหลานรุ่ยกับฮัวหง พวกเขายุแยงให้สองแคว้นเกิดความขัดแย้งกันแล้วรอรับผลประโยชน์ เฮ่อหลานรุ่ยกับเสด็จพ่อจอมโฉดของฉันมีความเป็นมายังไงกันแน่ ซางหลินเอ่ยถาม
ก็ซับซ้อนเหมือนพวกเราที่นี่ ฉีอ๋องเฮ่อหลานรุ่ยกุมอำนาจส่วนหนึ่งไว้ ฮ่องเต้พระวรกายไม่แข็งแรง มีหลายเรื่องที่มอบหมายให้เขาเป็นคนตัดสินใจ เพราะฮ่องเต้เยียนไม่ยอมแต่งตั้งรัชทายาท ดังนั้นขุนนางผู้ใหญ่ถึงกับเคยกราบทูลให้แต่งตั้งเฮ่อหลานรุ่ย เพียงแต่ฮ่องเต้เยียนไม่แสดงท่าทีอะไร เรื่องถึงได้ยืดเยื้อเรื่อยมา
ดังนั้นที่เฮ่อหลานรุ่ยร่วมมือกับฮั่วหงคราวนี้ไม่เพียงสามารถทำให้ฮ่องเต้และขุนนางในแคว้นเว่ยเปิดฉากห้ำหั่น ขณะเดียวกันยังเร่งเวลาตายให้พี่ชายซึ่งเป็นฮ่องเต้พ้นจากอำนาจ ลงแรงหนึ่งครั้งได้นกถึงสองตัว อี้หยางครุ่นคิด
ถ้าคำนวณตามความจริง เธอยังมีแค้นกับเฮ่อหลานรุ่ยอยู่นะ ตอนแรกแคว้นเยียนพูดเรื่องส่งองค์หญิงมาแดนใต้ ขุนนางผู้ใหญ่จำนวนมากไม่เห็นด้วย ประวัติศาสตร์ฮั่นทั้งหลายต่างแสดงให้เห็นว่าแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีเป็นแผนที่โง่เขลาใช้ผู้หญิงแลกสันติสุข ชายชาติทหารทั่วไปย่อมรู้สึกเสียหน้า แต่เฮ่อหลานรุ่ยกลับยืนกรานหนักแน่น แล้วยังแอบให้หลี่ปู้ซั่งซูเขียนฎีกาถวายครั้งแล้วครั้งเล่า พูดจาหวานล้อมใหญ่โต จนฮ่องเต้คล้อยตามในที่สุด เพราะมีอาที่ไร้น้ำใจ เฮ่อหลานซีถึงต้องผลัดบ้านผลัดเมืองมาไกล กลายเป็นหมากเม็ดหนึ่งอยู่ในแคว้นเว่ย
ซางหลินอัดอั้นอยู่นานก่อนจะทอดถอนใจ เฮ้ย เหลือเกินจริงๆ โยนบาปให้หลานสาว คนสารเลวแบบนี้ทำไมไม่ถูกฟ้าผ่าตายไปซะเลย อี้หยางยักไหล่
คนเลวคงมีเยอะมาก จนฟ้าผ่าไม่ไหวมั้ง
ซางหลินเงียบงันอยู่นานก่อนจะเอ่ยถาม สรุปว่าจะต้องทำสงครามใช่ไหม อี้หยางพันย้อนถาม
สถานการณ์ในตอนนี้ไม่ทำสงครามได้ด้วยหรือ
ใช่แล้ว อำนาจและอิทธิพลของฮั่วหงมากมายขนาดนี้ คิดกำจัดเขาย่อมยากเย็นเป็นธรรมดา ไม่เพียงอาศัยจังหวะที่เหมาะ พวกเขาทั้งสองยังต้องรอโอกาสเช่นกัน
ในสนามรบ กระบี่ไร้ตาจะสู้รบยังไงก็ต้องดูความสามารถของตัวเองด้วย สำหรับฉันก็ถือว่าได้กลับไปทำอาชีพเก่า แต่เธอ
ฉันทำไม ซางหลินถามอย่างเลื่อนลอย แววตาอี้หยางพันหนักอึ้ง สีหน้าครุ่นคิด เคร่งเครียด 2 วันผ่านไปในวังพันมีข่าวแพร่สะพัดฮองเฮาเฮ่อหลานซีแต่งเข้าแคว้นเว่ยได้1 ปีหลังจากเป็นที่โปรดปรานอยู่นานหลายเดือนในที่สุดก็ตั้งครรภ์แล้วตำหนักในและนอกต่างร่วมอวยพรกันพร้อมหน้าณตำหนักเจียวฝางของขวัญทั้งหลายวางกองพะเนินสูงเทียมภูเขาที่อยู่มุมหนึ่งส่วนคนต้นเรื่องนั้นกำลังนั่งยิ้มร่าอยู่บนแท่นประทับ พี่น้องทั้งหลายเกรงใจไปแล้ว รู่หัวรีบไปนำชากุหลาบชั้นเลิศที่ฝ่าบาทพระราชทานเมื่อวานมาให้พระสนมทั้งหลายลิ้มลองเร็วเข้า พอสนมนางในเหล่านั้นได้ยินก็รีบเยินยอทันที ชากุหลาบชั้นเลิศนี้ เป็นยอดชาที่ฝ่าบาทพระราชทานให้ฮองเฮาเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดมิได้จริงๆเพคะ ใช่แล้วใช่แล้วของล้ำค่าเพียงนี้พวกหม่อมชั้นบุญน้อยด้อยวาสนาเกรงว่าคงไม่อาจรับได้ ไม่เป็นไรหรอกก็แค่ใบชาเล็กน้อยเท่านั้นอย่าได้เห็นเป็นเรื่องสำคัญเลยสีหน้าอบอุ่นของซางหลินฉายแววหยิ่งผยองเล็กน้อย ตำหนักเจียวฝางของข้าไม่เคยขาดชาดีน้องสาวทั้งหลายอย่าช่วยข้ามัธยัสถ์นักเลยหากพวกเจ้าได้ลิ้มลองข้าคงสบายใจไม่น้อย ครั้นทุกคนได้ยินถ้อยคำนั้นก็มั่นอกมั่นใจในความคิดที่ว่าแม้ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเยียนและเว่ยจะร้าวฉานแต่ไม่กระทบต่อความโปรดปรานที่ฮ่องเต้มีต่อฮองเฮาไม่อย่างนั้นนางจะกล้าหยิ่งผยองเช่นนี้หรืออีกอย่างต่อให้ตอนแรกจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่พอได้ยินว่านางตั้งครรภ์ปัญหาต่างๆย่อมหมดไปเรื่องทายาทนั้นสำคัญยิ่งฮองเฮาอุ้มท้องในตอนนี้ช่างเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งดังนั้นบรรดาสนมนางในที่รอเย้ยหยันก็อดอารมณ์เสียไม่ได้ต่างถอนใจแล้วออกจากตำหนักเจียวฝางไปอย่างผิดหวัง ตกเย็นตอนที่อี้หยางมาถึงตำหนักเจียวฝางนั้นซางหลินกำลังนั่งอ่านหนังสือเล่มเล็กอย่างเพลิดเพลินอยู่บนเตียงเห็นเช่นนั้นเขาจึงเข้าไปดึงหนังสือออกมา
นางกำนันไม่บอกกับเธอบ้างหรือไงกำลังท้องกำลังไส้ต้องอ่านหนังสือให้น้อยหน่อยไม่อย่างนั้นสายตาจะเสีย
ซางหลินกำลังติดพันเมื่อถูกตัดอารมณ์กระทันหันก็รู้สึกหัวเสียไม่น้อยหญิงสาววางท่าขึงขังเพ่งมองอี้หยางตาเขม็ง คืนหนังสือให้ฉัน
ฉันทำไปก็เพื่อเธอกับลูกนะ
อี้หยางนั่งลงข้างเตียงเอ่ยลากเสียงเนิบช้า ลูกฮึ่มฮึ่มถ้านายยังทำให้ฉันโกรธนายจะไม่มีวันได้เห็นหน้าลูก อี้หยางพันเงยหน้าประทับปิดริมฝีปากที่แต้มชาดแดงระเรื่อ
ถ้าพูดจาไม่เป็นมงคลอีกคอยดูได้เลยว่าฉันจะลงโทษเธอยังไง
ซางหลินถูกจูบจนหายใจติดขัดนายเล่นแนบเนียนเกินไปแล้วพ่อยอดชายฉันไม่ได้ท้องจริงๆสักหน่อยบ้าไปแล้วหรือไง
ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องทำให้สมจริง ฉันเป็นคนเนี้ยแบบนี้แหละ แสดงละครก็ต้องสื่อออกมาทั้งกายและใจ ไม่อย่างนั้นจะคู่ควรกับรางวัลออสการ์ที่เธอเคยมอบให้หรือ
ซางหลินถึงกับพูดไม่ออก2 วันก่อน พวกเขาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเยียนกับเว่ย อี้หยางรู้สึกว่าถ้ารอให้สงครามปะทุ สถานการณ์ของซางหลินจะตกที่นั่งลำบาก จึงคิดแผนการนี้ขึ้นมาเพื่อขายผ้าเอาหน้ารอด
รัชทายาทเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเธอท้องบรรดาขุนนางใหญ่ก็จะไม่กล้าเรียกร้องจนเกินงาม
ดังนั้นซางหลินจึงต้องแสดงอย่างสมบทบาท กลายเป็นฮองเฮาผู้ตั้งครรภ์จอมปลอม ที่พิเศษเพียงข้อเดียวก็คือ แผนการท้องปลอมๆของเธอ มีฮ่องเต้เป็นคนกำกับการแสดงทั้งหมด แม้แต่หมอหลวงที่ช่วยโกหกเรื่องจังหวะชีพจร ก็ยังเตรียมให้เธอไว้เสร็จสรรพ เชี่ยวชาญขนาดนี้ นายวางแผนไว้นานแล้วใช่ไหม ซางหลินขมวดคิ้วถาม
ก็สักพักหนึ่งแล้ว ทีแรกหวังว่าจะไม่ต้องใช้ไม้นี้ แต่สุดท้ายดูตามรูปการแล้ว ใช้แผนท้องปลอมน่าจะดีกว่า ช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าเธอท้องจริงๆขึ้นมา จะมีปัญหาได้
ตามความหมายของเขาก็คือ เดิมทีหวังให้เธอตั้งครรภ์จริงๆ จะได้ไม่ต้องเสแสร้งว่ากำลังท้องกำลังไส้ แต่สถานการณ์ในตอนนี้ ท้องปลอมก็ดีเหมือนกัน อย่างไรเสีย หากคนเป็นแม่ร่างกายอ่อนแอ อาจเกิดปัญหาจนไม่ปลอดภัย ทั้งแม่และลูกเอาง่ายๆ จึงไม่อาจวางใจนั่นเอง ซางหลินมองดวงตาดำขลับคู่นั้นของอี้หยาง ก่อนจะพิงกายลงแนบอกเขา วางใจได้ รอให้เรื่องนี้ผ่านไป พวกเราค่อยมีลูกเป็นของตัวเอง ถึงเวลานั้นก็จะไม่มีฮั่วหง คอยเป็นเสือซุ่มเล่นงาน ลูกของเราจะได้เติบโตอย่างไร้กังวล อี้หยางก้มหน้า มองคิ้วเรียวกิ่งหลิวของหญิงสาวในอ้อมอก ระบายยิ้มอย่างอบอุ่น แล้วกล่าวว่า
ได้ ฉันจะรอวันนั้น
น้ำเสียงกดต่ำอย่างเย้ายวนชวนหลงไหล
รอให้เธอคลอดลูกตัวอ้วนๆขาวๆ ให้ฉันสักคน
10 วันผ่านพ้น เฮ่อหลานข่าย ฮ่องเต้เยียนลงมือเขียนสารท้ารบกับฮ่องเต้เว่ย พร้อมสั่งการแม่ทัพใหญ่และแม่ทัพเพี้ยวฉี ให้นำกำลังสู่แดนใต้เพื่อทำศึก สถานการณ์เพิ่งสงบลงได้ไม่กี่ปี ภาคกลางก็บังเกิดควันสงครามพวยพุ่งขึ้นอีกครั้ง ชนบทอันสุขสงบกลายเป็นอดีต มีเพียงสัญลักษณ์ธงรบอันน่าหวาดหวั่น แคว้นเยียนกล่าวอ้างเหตุผลการเปิดศึกอย่างสง่าผ่าเผย ท่าทางราวกับทวงความเป็นธรรมแทนสวรรค์ก็มิปาน แน่นอนว่าแคว้นเว่ยเองก็ไม่น้อยหน้า ใต้บาทของฮ่องเต้ยังมีนักปราชญ์ฝีมือดีที่เชี่ยวชาญงานเขียนอีกนับไม่ถ้วน แม้แต่คนตายพวกเขาก็ยังสามารถเจรจาแทนได้ นับประสาอะไรกับการประกาศสงคราม สารท้ารบจากฮ่องเต้เว่ยถูกประกาศในวันต่อมา แคว้นเว่ยตอบโต้อย่างรวดเร็วว่าเหตุผลลอบสังหารฮ่องเต้เยียนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับแคว้นเว่ย แคว้นเยียนอาศัยข้ออ้างนี้มากล่าวโทษ เข่นฆ่าราษฎรเว่ยให้บาดเจ็บล้มตายนับพันชีวิต ถือว่าละเมิดสนธิสัญญาของสองแคว้น การกระทำครั้งนี้ทำลายความน่าเชื่อถืออย่างที่ผู้คนยากจะทนไหว คำพูดนับร้อยนับพันประเดประดังจนฝ่ายตรงข้ามรับไม่ไหว สุดท้ายจึงตัดสินใจออกรบ ในขณะที่เปลวไฟแห่งสงครามกำลังคุกรุ่น ในเมืองจิ้นหยางก็มีข่าวลือจำนวนหนึ่งแพร่สะพัด ทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับฮองเฮาเฮ่อหลานซี โดยมีใจความว่าฮองเฮาเฮ่อหลานซี ผิวพรรณขาวผุดผ่อง สะคราญโฉมไม่มีใครเทียบ เป็นปีศาจสาวที่แคว้นเยียนเลือกเฟ้น เพื่อส่งเข้ามามอมเมาฮ่องเต้ ไม่เช่นนั้นฮ่องเต้ซึ่งเดิมทีหลงไหลฮั่วกุ้ยเฟย จะเปลี่ยนใจมาลุ่มหลงมัวเมานางได้อย่างไร พระองค์ถึงกับสั่งประหารฮั่วซื่อเพื่อนางเสียด้วยซ้ำ ข่าวลือนี้ยิ่งส่งต่อก็ยิ่งร้อนแรง มาถึงตอนสุดท้ายจึงมีคนสงสัยว่าการตายของฮั่วซื่อคือแผนการของฮองเฮาใช่หรือไม่ บางทีฮั่วซื่ออาจไม่ได้วางยาพิษฮองเฮา แต่เป็นฝ่ายติดกับดักมากกว่า คิดไม่ถึงจริงๆ ซางหลินคนนี้จะกลายเป็นหญิงงามล่มเมืองอย่างตาจีกับเขาได้เหมือนกัน ซางหลินส่องกระจก ชื่นชมความงามโฉมสะครานที่กำลังผลิสะพรั่ง อาศัยความงามพวกนี้แลกข้าวกินก็ไม่เลว ใช้ได้ทีเดียว
เลิกอวยตัวเองได้แล้ว
อี้หยางแดกดันด้วยสีหน้าสงบนิ่ง
เดิมทีเธอก็ผ่านมาตรฐานของเฮ่อหลานซีมาแค่ครึ่ง ฉันถูกนางทำให้ลุ่มหลงยังพอทน แต่ถ้าจะบอกว่าอี้หยางคนนี้หลงเสน่ห์เธอ ก็ดูถูกรสนิยมฉันเกินไปแล้ว
ซางหลินที่กำลังเคลิบเคลิ้มกับบทสาวงามล่มเมืองถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว พลันโกรธจนต้องตบโต๊ะ
รู้อยู่แล้วว่าพวกผู้ชายอย่างนายก็เหมือนกันหมด เลวทราม สายตาเหมือนสัตว์ป่าไม่มีผิด
อี้หยางเลิกคิ้วไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธ ในตอนนั้นซางหลินก็คิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา ถามจริงๆนะ นายยังจำหน้าเดิมของฉันได้ไหม อี้หยางพลันชะงัก แล้วหันไปมองซางหลิน รูปร่างหน้าตาเดิมของฉันมันห่างไกลกับเฮ่อหลานซีมากนักหรือไง เงียบงันไปครู่หนึ่ง เขาก็อมยิ้มตอบ
ความจริง เมื่อก่อนฉันชอบสาวทรงโตแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรพวกนั้น ส่วนดาราหญิงที่คลั่งไคล้ก็คือแองเจลิน่าโจลี่
ซางหลินไม่เข้าใจจุดประสงค์ของอี้หยาง นายชอบแองเจลิน่าโจลี่ แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน
แล้วเธอไม่คิดบ้างหรอว่าในวังหลวงแห่งนี้ คนที่สอดคล้องกับผู้หญิงอกใหญ่ในฝันของฉัน อันที่จริงก็คือฮั่วจื่อเหรา
อี้หยางเอ่ยเรียบ
ๆนางเป็นผู้หญิงในอุดมคติ
ๆซางหลินคุยประเด็นนี้ต่อไปอีกไม่ไหว บอกว่าเธอหน้าตาไม่เหมือนเฮ่อหลานซีก็เกินไปแล้ว ตอนนี้ยังจะบอกว่าถึงเป็นเฮ่อหลานซีก็ไม่มีความหมายฮั่วจือเหราต่างหากที่เป็นสาวในอุดมคติ ถ้านางสอดคล้องต้องรสนิยมขนาดนั้น แล้วจะปล่อยให้นางตายไปทำไมตั้งแต่แรก
ในเมื่อฮั่วจือเหราตรงสเปค แล้วทำไมฉันถึงไม่สนใจนาง เธอลองเดาดูสิ
ซางหลินรู้สึกประหลาดใจ กลัวถูกพ่อนางตีตาย แก้แค้นง่ายๆ ช่างเหมือนเด็กอมมือโดยแท้ อี้หยางส่ายหน้าเอ่ยอย่างจริงจัง
ไม่ นั่นไม่ใช่เหตุผล
แล้วคืออะไร อี้หยางยิ้มเฟื่อน
แน่นอนว่าต้องเป็นเพราะนางไม่เข้าใจถึงคุณค่าทางจิตวิญญาณของฉัน
นิ้วมือยาววางลงบนอกซ้ายของซางหลิน แววตาหยอกเย้าของเขาดูเย้ายวน ต้องเพ่งพินิจอย่างจริงจัง ถึงจะพบกับความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ภายใน
ดังนั้น เธอเข้าใจหรือยัง
ความหมายของนายก็คือ นายไม่ได้เลือกฉันที่หน้าตา แต่เป็นเพราะฉันเข้าถึงจิตวิญญาณของนาย ซางหลินกล่าวย้ำด้วยความสงสัย ผิดปกติชัดๆ อี้หยางพูดจาลึกซึ้งพวกนี้ได้ด้วยหรือไง ไม่ใช่นิสัยของเขาเลยสักนิด
ไม่ บนโลกใบนี้ยังไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้าถึงจิตวิญญาณของฉันได้ ที่ฉันเลือกเธอก็เพราะเธอน่ารำคาญเกินไป
ความจริงถูกพิสูจน์แล้วว่าคนพูดจาแดกดันย่อมไม่หยุดพ่นพิษไปทั่ว
ฉันถูกเธอกระชากให้ลอยปะทะกำแพง ชนกำแพงยังไม่พอ ความอ่อนโยนของเธอเล่นงานจนฉันสู้ไม่ไหว ทำได้แค่ยอมตกอยู่ใต้อานัตแห่งโชคชะตา ใช้ชีวิตอยู่กับเธอ
หมดเรื่องแล้ว ขึ้นเตียงเลยดีไหม ซางหลินตัดบท
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ